คือวันนี้พาพี่ต้นกล้ามาจัดฟันแล้วเดี๋ยวพี่ต้นกล้าก็ต้องพาเตยไปจัดฟันเหมือนกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนเหล็ก เปลี่ยนรางเปลี่ยนยางจัดแล้วฟันอะจัดแล้ว
แล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะไปทำฟัน
ฝนตกซะก่อน
นี่ดูบรรยากาศตอน ฝนตกหนักมาก
เราจะไปต่อหรือเราจะพอสำนี่
อย่างเรามันต้องลุยค่ะ ลุยเลยไป
Let's go ไปคนเดียวเลย
ก่อนจะเข้าไปนะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อนเพื่อรักษาความสะอาดนะคะ นี่หวัดดีด้วยหวัดดีด้วยมารยาทเออ อ่ะแปรง
เข้าได้แล้วครับ
แปรงฟัน แปรงฟันแล้วปากหอมขึ้นไหม อย่าลืมบอกหมอนะว่าให้เอาหมาออกด้วยอะ
หืมหืมหืม
คนดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็คือฝนตกหนักมาก อันนี้เธอก็ทำฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วต่อไป
ขอดู ขอดูสีหน่อยได้ไหม สีอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะ
สีดำ
ว่าเตยจะทำสีอะไร ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ
เดอะมอลล์
สวัสดีค่ะ เลือกสีไหนดีวะ
ฮะ
เบอร์สิบเก้า
สีอะไรอะ
เอาเบอร์สิบเก้าค่ะ สิริพัฒน์ค่ะ เดี๋ยวเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะคิวของเตย ยี่สิบเอ็ด คิว ซึ่งมีคิวก่อนหน้า สิบเอ็ด คิว เพราะฉะนั้นเราหิวมากจะไปหาของกินกันก่อนนะคะ
ไปกินกันเถอะ
ไป ไปหาของกิน ไปกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่านำเด็กคนแถวเนี้ย
ไม่เราจะไปกินกันไกลไหมอ่ะ หรือว่าจะกินแค่แบบ
กินแถวเนี้ยดีกว่า
กินแถวนี้เหรอ
กินข้าวอ่ะ
กินข้าวก็ตรงนู้นเลย
เออ
ไป
ผมจะกินกะเพรากับ วุ้นเส้น
ไหน
นี่
อ่า
นี่ อร่อย
แล้วนี้ก็คือจะเป็นข้าวของเรานะคะ เป็นข้าวมื้อแรกเลย
น้ำครับ อืม
ไง ไหนวะ ตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วคือตอนนี้เตยต้องไปหายาสีฟันนะคะ ทุกคน เอามาแปรงฟันค่ะ เดี๋ยวหมอตกใจนะคะเมื่อกี้
เออนั่นไงไอ้สาหร่ายอะซื้อไปดิ
หนาวมากเลย
อืม
ไปครับเราต้องไปหายาสีฟันครับ เจอแล้วพี่เขาทำอะไร เจอยัง
นี่ไงจอย
อะไร ตกใจ อันนี้เราก็ได้ยาสีฟันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปแปรงฟันดูดูดู อะไร อะไรนะ
เดี๋ยวมาจอย
ฮะ
อะ อะอะอะ อื
ว้าย
มช่างโก
สี่สิบห้าอ่ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ใส่ใส่ใส่ตรง อันนี้พี่ต้นกล้ากำลังหยอกให้เตยนะคะ ก็คือ <laughs> กล้องสั่นหน่อยนะคะ ทุกคนมานอนนวดระหว่างรอทำฟันนะคะนี่ก็คือเพิ่งไปแปรงฟันเสร็จแล้วก็มานวดเลย <laughs> เออ อันนี้เตยก็จะนวดทั้งหมดสิบนาทีนะคะทุกคน เจ็บ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็เนี่ยทุกคนดูสิวเตยขึ้นนะ ดูสิวเตยนะคะ สิวเตยขึ้น
มันเป็นเครื่องที่เจ็บมากเลยอ่ะ
นี่เราก็นวดกันอยู่ที่แฮปปี้แลนด์นะคะทุกคน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะทุกคนเราก็จะกลับมาปิดคลิปกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าขากลับก็ฝนตก นี่เตยเอารายละเอียดมาฝากทุกคนด้วยนะ และการติดเครื่องมือของคลินิกเตยนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือแบบที่หนึ่งก็คือแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ จะติดด้านบนก่อนเดือนแรกแปดร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ลงมาอีกเดือนหนึ่งนะคะ เดือนที่สองก็แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วทีนี้พอเดือนถัดไปเดือนที่สามก็คือจ่ายแบบปกติค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน แล้วก็แบบที่สองนะคะ ก็คือจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือแบบของเตยนั่นเอง ก็คือติดพร้อมกันไปเลยนะคะ ก็คือตอนนั้นเตยก็เสียแค่นั้นเลยทุกคน เพราะว่าเตยไม่ได้เคลียร์ช่องปากเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะแบบมีความทำความสะอาดอะไรให้ แต่ว่าไม่ได้อุดฟัน ไม่ได้ถอ เอ่อ ไม่ได้อุดฟัน ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่า เตยจะไปถอนฟันช่วงเดือนที่สาม ถอนฟันสี่ซี่ค่ะทุกคน ซี่แรก หนึ่งพัน ซี่ ซี่ที่สองก็น่าจะแบบ หนึ่งพัน เหมือนกัน แต่ว่าซี่ที่สามกับซี่ที่สี่อะค่ะ ซี่ละเก้าร้อย ถอนพร้อมกันเลยสองซี่ และนี่เตยก็ไม่ลืมเอารายละเอียดมาให้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือจะมีเป็นพวกราคาถอนฟัน แล้วก็อุดฟัน แล้วก็รักษาฟันนะคะ เดี๋ยวเตยจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เตยด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังอยากให้เตยทำอะไรนะคะ ก็เม้นต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย